ขอโทษทีนะคะทุกคนเมื่อกี้วิดีโอตัดไปนะคะพี่นีก็ไม่ทันระวังเนาะ เราก็มาเล่าต่อเนาะ ต่อที่ว่าเลโอถือชามก๋วยเตี๋ยว ชามที่สองนะคะ มา แล้วเขาก็ ถีบประตู ใช้ขาค่ะผลักประตูแล้วลมช่วงจังหวะมันไม่ดีนะคะ เท้าเขาก็ไปเหยียบเออ ตรง ประตูกระจกนะคะแตกนะมันก็แตก มันก็แตกนะมันก็คมอ่ะเนาะประตูกระจกอะเนาะมันก็คมนะคะทุกคน มันก็ทิ่มเข้าไปในเท้าของลูกแล้วมันก็ตัดนะ ตัดเท้าของลูกอ่ะตัด ตัดเกือบขาดนะคิดนะ เอ็นอ่ะเส้นเอ็นอ่ะนะเขาตัด เลโอก็ร้องมาม่ามาม่าไอเราก็เอ๊ะทำไมลูกเออ เรียกนะ ทำไมเขาเรียกแบบนี้พี่นีวิ่งออกจากครัวมาดูลูกเปิดประตู เลือด วิ่งมาไม่ทันดูพื้นนะคะพี่นีก็ลื่นนะคะลื่นหัวก็ฟาด พื้นไปนะคะ พี่นีก็งงอะไรอะไรมันเกิดขึ้น นี่มันอะไรมันเป็นทะเลเลือดเลยนะทุกคน มันเป็นเหมือนทะเลเลือด ก็พยายามวิ่งมาเข้าไปทางประตูเนาะเอ่อห้องรับแขกเนาะไปดูลูกลูกก็นั่งมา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 เลือดก็พุ่งจูดจูดจูดเหมือนก๊อกน้ำแตกนะ โอ้ย ลูกใจของแม่เขาจะขาดนะ มันเป็นอะไรกระจกก็แตกเนาะเลโอก็ห่วงแม่มาม่าระวัง มาม่าต้องระวังนะระวัง ไอ้ไอ้เราก็ จะลุยไปหาลูกก็ไปหาไม่ได้เนาะ ก็ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะก็เอาเข้าห้องน้ำนะผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวผ้าอะไรก็โยนให้ลูกเนาะ โยนให้เลโอซับ ซับเลือดเลโอก็พันหน้าเขาก็ซีดแล้วอะเลือดก็ออกจะหมดตัวแล้วอะ พี่นี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง จะโทรรถเรียกโรงพยาบาลก็จำเบอร์ไม่ได้นะ ก็จำเบอร์ตำรวจได้อย่างเดียวเพราะว่าจำได้เพราะสมัยก่อนโทรประจำเนาะตำรวจเรื่องลูก ก็โยนโทรศัพท์ให้ลูกไอ้เราพูดไม่เป็นตำรวจไม่เข้าใจก็เลยโยนโทรศัพท์เลยโอ้พูดพูด โยนโทรศัพท์ไปให้ลูกลูกเขาก็ โทรหาตำรวจตำรวจเขาก็ถามเหตุการณ์ก็บอกเร็วๆตำรวจมา รีบมารีบมารีบมาเร็วๆตำรวจก็มาเนาะ ตำรวจก็เรียกรถโรงพยาบาลมาพร้อมเนาะ คดีเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วมาก พี่ก็สั่นพี่ก็ร้อง พี่ก็ไม่ร้องเรียกคนข้างบ้านเขาก็ไม่มามองเรานะเขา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 ไม่เปิดประตูมาดูเขากลัวอะไรกันก็ไม่รู้เนาะ พี่นีก็สั่นเนาะ ใจพี่นีก็จะขาด รถโรงพยาบาลก็มาพันรับตัวเลโอไปเนาะเอาพันแผลเลโอก็ จะหมดสติพี่ก็จะเป็นลม พี่นีก็ โทรไปบอกลูกชายบอกไม่ต้องมาบ้านนะลูกนะไปโรงพยาบาลเลยน้อง น้องน้องน้องมาลูกยันก็ถามอะไรมาม่าอะไรมาม่า พี่นีไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาลลูก แม่กำลังจะไปโรงพยาบาลกับเลโอลูกลูกลูก ใจแม่จะเหลือนิดเดียวแม่จะตายแล้วลูกโอ้ยพระเจ้าช่วยลูก เอาชีวิตลูกไปเถิดจะอยู่ไม่ได้เลยนะเวลานั้นนะ ก็ขึ้นรถโรงพยาบาลไปแล้ว ก็นั่งกอดลูกไปนะเลโอก็เหมือนจะหมดสตินะเขาก็มาม่าดูแลตัวเองนะ มาม่าอย่าเป็นไรนะ ไม่ บอกเลโอ เลโอลูก ลูก พี่นี่ก็เป็นลมนะเป็นลมแบบ ใจก็สู้นะ พยาบาลเขาก็บอกมาดามมาดามไปนั่ง ไปไปไป นั่งดีๆ ไปนั่งดีๆเออ ข้างหน้าให้พี่ไปนั่งข้างหน้าพยาบาลเขาก็นั่งข้างหลังไปกับเตียงของลูก พอไปถึงโรงพยาบาลพี่ก็เป็นลม ยันลูกชายคนโตเขาก็นั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาล พยาบาลเขาก็ ให้ นั่นพี่พี่ฟื้นมาพี่ก็หาลูกเนาะ พยาบาลก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอพี่ฟื้นขึ้นมายันก็บอกมามากลับบ้านก่อน ที่รถมันจะหมด เดี๋ยวทางนี้ยันจะดูแลน้องเอง มาม่าเป็นลมมาม่ากลับบ้านไหวไหม ก็เลยบอก ดูน้องนะลูกนะดูน้องแม่กลับบ้านก่อน แม่จะอยู่นี่ลูกก็บอกไม่เอามาม่ากลับบ้าน ก็จำไม่ได้ว่านั่งแท็กซี่มาหรือว่า แฟนของลูกชายขับรถไปรับนะ พี่นีมาถึงบ้าน พี่นีมาเห็นเลือดลูกเต็มใจพี่นีก็จะขาดเนาะ อะไรมันเกิดขึ้นอะไรมันเกิดขึ้นกับฉันอะไรมันเกิดขึ้นกับฉัน ลูกเอ้ยแม่อยู่ไม่ได้นะแม่อยู่ไม่ได้แม่อยู่ไม่ได้นะลูก แม่อยู่ไม่ได้แน่นอน เหตุการณ์ก็ผ่านไป ลูกชายก็อยู่ผ่าตัดสามครั้งเพราะกระจกมันทิ่ม หมอเขาก็ผ่า ครั้งหนึ่งก็เศษกระจกก็ออกไม่หมด เขาก็ผ่าใหม่เนาะเขาก็ แล้วช่วงนั้นน่ะประกันเขาตัดแล้วเราไม่มีประกันนะเนาะแต่หมอเขาก็ต้องรักษาคน ก็ผ่าตัดสามครั้งเลโอผ่าตัดสามครั้งพี่ก็กลับบ้าน มาเช็ดเลือด ลูก มานั่งถามตัวเองอะไรมันเกิดขึ้น ลูกชายคนเล็กก็โทรศัพท์จากโรงพยาบาล ยันไม่ให้แม่ไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมน้องเลยภายใน สองอาทิตย์ที่เลโออยู่โรงพยาบาล เกือบมะไม่ถึงเนาะเกือบ ขอให้แม่อยู่บ้านไม่ให้แม่เหนื่อยห่วงกลัวแม่จะเป็นอะไรไป เลโอก็ไม่อยากให้แม่ไปกายอยู่บ้านพี่นีก็นั่งเช็ดเลือดนะ ลูก พอจะเช็ดได้นะ เลือดมันเยอะอะเนาะเหมือนทะเลเลือดอะเนาะ พี่นีก็เช็ดข้างล่างก็เช็ดข้างบนเช็ดเช็ดไปทั่วก็คิดนะ อะไรมันเกิดขึ้น ลูกคนโตเขาก็เหมือนว่าเขาไม่เข้าใจแม่นะว่าเพราะอะไร แม่พาน้อง ไปอยู่เมืองไทย หกเดือน แล้วน้องเป็นอย่างนี้ได้ยังไง แต่เขาไม่พูดแต่เขาเหมือนยันอ่ะคนโตก็เหมือนบึ้งตึงกับแม่เนาะ เขาไม่เข้าใจอะไร พี่นีก็ไม่ได้พูดอะไรให้ลูกฟังเพราะลูกอยู่ตรงนี้ ยันก็จะคุยกับผู้ชายนะที่ทิ้งพี่ไปนะมาก ผู้ชายพูดอะไรยันเขาอยู่ตรงนี้เขาฟังทางนู้นเขาก็ผู้ชายก็บอกความผิดของพี่นี พาลูกไปเมืองไทยแล้วไปอยู่ทำไมกับลูก ไหนบอกจะเอาลูกไปเรียนไปให้เข้มแข็ง เรียนรู้ชีวิตแล้วไปอยู่ทำไมแม่เธอไปมีผัวคนไทย อยู่ที่เมืองไทย ยันก็เชื่อนะ ก็ฟังเนาะ ทั้งนั้นที่ลูกอ่ะก็จะต้องคิดว่าแม่ไม่ใช่คนเจ้าชู้รักใครก็อยู่คนนั้น เหตุการณ์อ่ะมัน ลูกอยู่โรงพยาบาล ประกันก็ไม่จ่ายโทรศัพท์ก็จะโดนตัดไฟก็จะโดนตัดเงินก็ไม่มีไม่กล้าขอลูก เพราะเขาก็จ่ายตั๋วเครื่องบินให้น้องเขาแล้วเนาะ พอเงินเดือนพี่นีออกมาพันหก พี่นีก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายอะไรก่อน เพราะไฟเขาก็จะตัด เราก็โทรไปบอกเขาเนาะ ไปเขาก็รอค่าโทรศัพท์ก็สำคัญก็ต้องจ่ายค่าบ้านก็สำคัญ ค่าบ้านพันหนึ่ง ค่าไฟสามร้อยฝ่า ค่าโทรศัพท์ร้อยฝ่าแล้วคุณจะไปทำยังไง คุณจะอยู่ยังไง ก็จ่ายได้ แต่ไม่ครบแต่เราจะกินอะไรเราก็จะต้องใช้เงิน ก็เลยตัดสินใจ โทรไป บอกบ้านว่าฉัน ขอผ่อน จ่ายเดือนหน้านะ เขาก็ยอมพี่นีก็เอาเงินมาจ่ายค่าไฟ จ่ายค่าโทรศัพท์ ก็ไว้กิน ลูกชายออกโรงพยาบาลมา ก็มานั่งคุยกัน พี่นีก็กอดลูกเรียกฝันลูกเนาะ ลูกก็ถามมาม่าเป็นอะไรไหมมาม่ามาม่า พี่นีก็บอกเหตุการณ์มันเป็นไรลูก อย่าทำอย่างนี้อีกนะลูกเลโอไม่ได้ทำอะไรเลโอก็อยากเอาเท้ามันไม่มีมือก็เลยใช้เท้าเปิดประตู แล้วลมมันตีมาพอดีมันก็เลยไปเสียหลักเหยียบ ก็เลยนั่งคุยกันบอกเลโอเห็นไหมชีวิตที่มันไม่มีเงินน่ะ มันเป็นยังไงลูกโตแล้วนะลูกนะสิบแปดปีแล้ว เลโอเข้าใจมาม่า เลโอจะสู้เรามาสู้เนาะมาม่านะ ลูกออกโรงพยาบาลมาก็ยังเดินไม่แข็งแรงถือไม้สักกระเท้าอยู่ เขาก็หางานหา ฝึกงานเนาะ เขาก็ฝึกงาน แล้วอยู่ๆเขาก็ได้ เขาเขาก็บอกมาม่าเลโอได้ที่เรียนฝึกงาน ไปทาสี เลโอก็ไปเป็นช่างทาสีก็ไปเรียนเนาะก็ก็ได้เงิน ค่าเป็นนักเรียนก็ได้เงินเดือน หกร้อยเนาะคิดนะ ก็ เออนักเรียน เรียนฝึกงาน ไปทาสี เขาก็ไปอย่างนั้นแหละ เท้าเขาก็ยังไม่แข็งแรงนะแต่เขาก็สู้เขาก็ทนนะ ไปเขาก็ไปจะปีนจะไปทาสีเขาก็ทำนะ แล้วตอนนี้เออพี่นีก็เอากระดาษเนาะไปให้รัฐบาลเขาดูวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนี้ให้เขาแก้เรื่องประกันหมอเรื่องอะไรเนาะณช่วงนั้นหนี้สินก็มาเต็มเลยนะคะท่วมเลยนะ โรงพยาบาลสามหมื่นฝ่า ที่เราจะต้องจ่ายค่าผ่าตัดแล้ว แล้วก็ค่าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประกันหมอ เราก็จะต้องจ่าย ตอนช่วงนั้นรัฐบาลเขาตัดใช่ไหมคะเขาตัดเพราะว่าเราไป เลย เลยหกเดือนนะคะเออไปหกเดือนนะคะเลี้ยวไปปีหนึ่งคือว่าประกัน รัฐบาลตัดอัตโนมัตินะคะแล้วก็เลโอ แต่ประกันเขาไม่ตัดนะเขาก็จะมีบินมาให้เราใบให้เราเราไม่จ่ายเขาก็จะเอาป๊อกซิตนะหนี้สินมาให้เรานะ มันก็พอกนะทั้งแม่ทั้งลูกก็เต็มเลยนะก็ไม่มี ประกันหมอทั้งแม่ทั้งลูกเนาะแต่บินหมอมา เราไม่จ่ายเขาเขาก็จะไม่รักษาเรา ตอนแรกพี่นีก็กลัวว่าหมอจะไม่รักษาลูก ก็ ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่มีใครช่วยเนาะณเวลานั้นเนาะ ทางรัฐบาลเขาก็นั่นทางโรงพยาบาลพี่นีเกิดความที่เราไม่รู้เรื่องว่าเราจะแก้ปัญหาทางโรงพยาบาลเนี่ยนี่สิมันก็มาหาเลโอเนาะมันก็มาเยอะมากนะ บ็อกสวิตก็มากระดาษบิลแม่บิลลูกก็มากองเต็มแล้วนะ พี่นีก็มานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงดีเนาะ เราจะออกจากทางชีวิตยังไงเนาะอะไรเงี้ย ความแค้นนะ ความแค้นผู้ชายมันก็ฝังนะฝังอยู่ในใจพี่นีพี่นีก็มาส่องกระจกมองตัวเอง มาพิจารณา ความแค้นผู้ชายมันก็เกิดขึ้น พี่นีก็เลยมานั่งคิดว่าอยากจะรู้ว่าในโลกเนี้ยมันจะมีไหมฝรั่งดีๆผู้ชายดีๆมันจะมีไหม มันจะมีเหลือไหมมันจะสายไปสำหรับเราไหม พี่นีก็เลยบอกลูกบอกแม่จะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะลูกนะ เข้าไปซิกหาคู่แม่อยากรู้ แม่อยากจะรู้ ว่า แม่เจ็บลูกแม่อยากจะรู้ว่าในโลกนี้มันยังจะมีผู้ชายดีๆไหม ลูกเขาก็ทำให้ แล้วก็ พอลงปุ๊บผู้ชายก็ติดต่อมาเยอะนะ ก็อ่านในหนังสือพิมพ์เนาะเขาก็ติดต่อพี่นีก็มีผู้ชายหลายคนเนาะก็ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินเข้ามาเขาก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่นีเนาะ เขาก็อายุเจ็ดสิบ เขาเกษียณแล้วแต่เขาเป็นมีบริษัทของตัวเองเขาก็อยู่หมู่บ้านข้างบนไม่ไกลกัน เขาก็ อยากรู้จักพี่นีเขาก็นัดกันไปกินข้าว เขาก็พูดชีวิตเขาพี่นีก็พูดชีวิต พี่นีก็พูดปัญหาชีวิตเลยเนาะ ว่าชีวิตของตัวเองมันผ่านมาอย่างไงเนาะ มันเป็นยังไงอ่ะ ฉันไม่มีเงินเลยเขาพูดตรงๆอ่ะเนาะ ฝรั่งก็งงเนาะ ผู้ชายก็งงเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ พูดปัญหาแล้วก็พูดเรื่องเงินก็คือว่าเออมันมาหลอกลวงมันเป็นอะไรมันเป็นผู้หญิงไทยอะไรเงี้ย แต่ผู้ชายเขาก็มองหน้าเราเหมือนว่าพูดทุกข์จริงๆซื่อนะสายตาเขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมสายตาเขาซื่อๆผู้ชายก็อืม ก็ อยากรู้เนาะ ก็เลยบอกว่า กระจกบ้านฉันมันแตกนะลูกของฉันเขา อุบัติเหตุแล้วมันเป็นงี้งี้อย่างเงี้ย มัน มันอันตรายเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมองแล้วมันเจ็บปวดแต่ฉันจะไปให้คนมาทำก็ไม่มีเงินอย่างเงี้ย อะไรก็เงินอะไรก็เงินอ่ะเนาะ แล้วกระดาษที่ฉันไม่รู้เรื่องอีกว่าฉันจะ แก้ไขหนี้สินประกันหมอฉันจะทำยังไงดี เพราะมันมาเต็มบ้านหมดแล้วฉันฉันล็อกไปหมดแล้วฉันงง ฉันไม่รู้จะไปแก้ทางไหนถูกเพราะว่า ลูกตัวนิดเดียวมีบ็อกซิตมีหนี้สินท่วมหัวทั้งนั้นที่ฉันไม่ต้องการให้ถ้าเด็กมันมีหนี้เขาจะเอาชีวิตออกยังไงเหมือนตัวฉันเหมือนพ่อเขาเหมือนอะไรอ่ะ แล้ว ลูกฉัน จะมีอนาคตได้ไง เขาก็ ผู้ชายคนนั้นก็ขอมาบ้านเนาะก็มาดูประตูดูของแตกหักของพังของอะไรมาดูกระดาษให้ เพราะว่าลูกชายพี่นีเลโอเขาไป เมืองไทยเนาะปีหนึ่งพี่นีก็คิดว่าลูกคงจะได้ไปเรียนรู้อยู่เมืองไทย จน เรียนจนอะไรอย่างเงี้ยพี่นีก็เตียงมันเก่าก็ ขนทิ้งเนาะก็ทำห้องโล่งๆเอาไว้ว่าเออ เดี๋ยวเรากลับมาก็จะมาจัดใหม่อย่างเงี้ย แต่นี่มันไม่มีที่ลูกไม่มีที่นอน พี่นีก็เอาที่นอนของพี่นีไปให้ลูกชายเนาะ นอน พี่นีก็นอนกับพื้น <laughs> แล้วมันก็เย็นหนาวผู้ชายก็ไม่เห็น ผู้ชายที่พี่นีเจออะเนาะ ก็เจอกันไม่กี่วันเนาะ เขาก็มา มาดูกระดาษดูอะไรให้ทำอะไรให้แล้วเขาก็บอกปะ เราไปซื้อที่นอนเถอะเธอคงนอนแบบนี้ไม่ได้หรอก เราไปกันเลยไปซื้อพี่นีก็ไปซื้อ เออโซฟาที่นั่งอะเนาะแล้วดึงออกมาเป็นที่นอนเพราะพี่นีนอนห้องรับแขกลูกชายก็นอนห้องนี้เพราะบ้านมันมีสองห้อง ก็ไปซื้อกัน แล้วผู้ชายก็มาเคลียร์กระดาษเขาบอกว่าแล้วพรุ่งนี้เช้าฉันจะมารับเธอไปกรมเอ่อ หนี้สินกรมป๊อกซิตแล้วเราจะไปเคลียร์หนี้สินอันนี้ออก อะไรแล้วเดี๋ยวเราจะโทรไปที่โรงพยาบาลเราก็ไปจัดการ ผู้ชายเข้ามาไม่ถึงสี่ห้าวันนะที่รู้จักนะเขามาซื้อให้เขามาเคลียร์เขาไปถ่ายหนี้สิน ให้ลูกชายนะไปเอาออกมา แล้วก็ จ่ายเงินที่โรงพยาบาลให้ก็หลายหลายหมื่นนะคะหลายหมื่นสวิต จากผู้ชายที่ว่าเราไม่รู้จัก เพิ่งจะเข้ามารู้จักพี่ชีวิตของพี่ภัยไม่กี่วัน แต่เขาเดินเข้ามาช่วยพี่นีอะไรเงี้ย แล้วทุกอย่างมันก็แก้ไขไปทีละนิดทางรัฐบาลเขาก็ช่วยเรื่องกฎหมายเรื่องเดินทำอะไรเงี้ย ประกันหมอก็จ่ายตามปกติลูกก็ได้งานนะก็ได้ฝึกงาน แล้วก็ ทุกอย่างที่มันผ่านๆมาทางรัฐบาลเขาก็ตามใช้ให้นะ แล้วก็ ทาง เออ เงินพิการเขาก็เพิ่มให้นะให้ลูกชายเดือนละหกร้อยลูกชายไปทำงานก็ได้หกร้อยของพี่นีก็เพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็อยู่ได้นะก็หลายเดือนเนาะก็ฝ่าจะ เดินเรื่องทำอะไร แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็อยู่เคียงข้างพี่นีตลอด พอเสร็จทาง เออ ประกันอุบัติเหตุเขาก็คืนเงินให้เขาก็ไปจ่ายเออ ไปจ่ายทางโรงพยาบาลจ่ายอะไรให้นะแล้วเขาก็คืนเงินให้เรามา แต่ทางป๊อกซิตเขาไม่ได้คืนหรอกเพราะว่าไปจ่ายนะก็เยอะทางนี้กรมแรงหนี้สินน่ะที่ผู้ชายไปจ่ายให้ พอทางประกันอุบัติเหตุเขาจ่ายเงินคืนมาให้ลูกชายพี่นีก็เอาไปคืนผู้ชาย ผู้ชายเขาก็บอก อย่างนั้นเราคือเหมาบิลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคามันหนักเอาไปให้หมดเงินก้อนนี้ที่เธอมาคืนฉัน แล้วก็ ให้เธอเบาๆให้เธอ อยู่ดีๆ แต่เงินสำหรับก้อนนี้ฉันจะให้เธอไปทำบ้านที่เมืองไทยเพราะพี่นีไปปลูกบ้านที่เมืองไทยเนาะ ก็ปลูกไม่เสร็จเนาะก็ ปลูกอยู่กับลูก เธอจะได้มีอะไรทางเมืองไทยก็เขาก็ส่งเงินไปที่ เขาคืนมาให้พี่เนาะก็เขาก็ส่งพี่นีก็ส่งไปให้หลานชาย ต่อเติมบ้านพี่นีที่เมืองไทยให้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าฉันจะให้เธอใช้เดือนละพันฉันจะรับผิดชอบชีวิตของเธอเอง เพราะว่าเธอจะต้องมีบ้านทางเมืองไทยเธอก็ทำให้เสร็จเขาฉันอยากให้เธอมีความสุขสิ่งที่เธอผ่านมา ผู้ชายเขาก็เดินเข้ามาไม่กี่วันเนาะเขาก็ดู ชีวิตพี่นีแต่พี่นีไม่รักผู้ชายคนนี้นะ พี่นีก็ยังเจ็บแค้นเจ็บแค้นผู้ชายคนเก่า พี่นีอยากณเวลานั้นพี่นีอยากแก้แค้นผู้ชาย ทั้งๆผู้ชายคนนี้เขาดีกับพี่นีสารพัด แต่พี่นีก็ดีกับเขาพี่นีก็ทำกับคงกับข้าวเขากินแต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยเดินเข้ามาเปรียบแล้วนะเขาจะมาเข้ามาตอนที่เราต้องการ เขาไม่เคยเลยว่าไอ้นี่เธออย่างงู้นอย่างนี้ขนาดบ้านเขาอยู่ใกล้ๆนะ เขาจะอยู่เคียงข้างแค่ช่วยเหลือและความรู้สึกของผู้ชายเขาก็รู้ว่าเรา ไม่สามารถรักเขาได้ แล้วนี่ผู้ชายเขา ผู้ชายที่เดินเข้ามาช่วยเหลือพี่นีเนาะเขา เขามีแฟนเขามีภรรยา เขามีลูกด้วยกันสามคนเขาแยกทางกันอยู่เขายังไม่ได้หย่ากัน วันหนึ่งเออเมียของเขามากดกิ่ง เอาคนมาหวังจะมาทำร้ายพี่นี ผู้ชายก็เลยบอกว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธออยู่ช่วยเหลือเธอใกล้ๆเธอมีปัญหาอะไรฉันจะช่วยฉันให้เธอใช้เดือนละพันแต่ว่าฉันไม่สามารถ จะมาหาเธอได้เหมือนแต่ก่อนเพราะว่าฉันจะต้องปกป้องเธอ ชีวิตของเธอเจ็บมาเยอะแล้วนี่ เพราะว่าเมียฉันน่ะเขาร้าย เขามีเธอออกนอกบ้านเธอจะไม่รู้เลยว่าคนดีคนร้ายเขาร้าย เขาสามารถทำร้ายเธอได้ ฉันจะออกไปห่างๆจากชีวิตเราจะไปที่เดินเขาเราจะไปเที่ยวไปไหนด้วยกันไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาเห็นเขาจะต้องมาทำร้ายเธอแน่ๆฉันไม่อยากให้เธอมีปัญหาแต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเหตุการณ์แล้วผู้ชายตั้งแต่ปีพศสิบเจ็ดผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในชีวิตของพี่ จนถึงทุกวันนี้เขาก็ช่วยเหลือพี่นีเขาก็ดูแลพี่นีแต่อาจจะไม่ได้เหมือนแต่ก่อน แต่ว่ายามที่พี่นีขัดสน ยามที่ แต่แต่เงินพันก็คงไม่ได้เพราะลูกเขา ทั้งสามคนโตแล้วเขาก็จะต้องไปเรียนต่อ แล้วแกเกษียณแกก็อายุเยอะแล้วแกก็ไม่ได้ให้พี่ใช้เดือนละพัน เพราะว่าเขาต้องส่งลูกเขาไปเรียนที่แคนาดาเนาะเขาใช้เงินเยอะแต่ว่ายามที่พี่นีขาดเหลือสับสนบอกเขาได้ เขาก็อยู่เคียงข้างอยู่อะไรแตกอะไรหักเขาก็มาทำให้ ก็ นี่แหละค่ะชีวิตของพี่นีตอนนี้ ก็หลังจากนั้นมาก็ มีแฟนนะก็คบกันมามี แต่ไม่ได้เข้ามาในชีวิตเต็มที่ก็เข้ามาช่วยเหลือไปเดินเล่นไปเที่ยวอะไรเงี้ย เพราะว่าหัวใจมันตายแล้วเนาะมันรักใครไม่ได้แต่เพียงว่า อยากแก้แค้นผู้ชาย อยากรู้ว่าผู้ชายในโลกนี้อ่ะมันเป็นไงแต่มันดีนะ การที่ทำอย่างนี้พี่นีก็เจอแต่คนดีๆนะ พี่นีก็ไปทำให้เขารักแล้วพี่นีก็ไม่เอาเขาเนาะ ก็คือว่าอยากแก้แค้นแต่ พออยู่ๆพี่นีก็เหนื่อย มีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วนะนีเราไม่ให้ใจใครเรา เราไปไม่รอดแล้วสุขภาพของเราก็ไม่ดี เราอย่าไปทำบาปอีกต่อไปเลย ก็เรารู้แล้วว่า คนดีก็มีผู้ชายดีก็มีคนเลวก็มีแต่วาสนาของเรามัน ไปไม่ถึงคนดีแล้วอีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของเราเราไม่เคยมีโอกาสให้กับตัวเอง เราให้ผู้ชายเร็วเกินไป ผู้ชายเข้ามาในเวลาที่เราอ่อนแอ เราก็จะต้องการเรายังไม่ได้ศึกษาแล้วเราก็ต้องหวานอมขมกลืนทนทุกข์ไป เรายังไม่มีโอกาสให้ตัวเองว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไง ผู้ชายที่เดินเข้ามาในชีวิตของพี่นีมันเร็วเกินไป แล้วเราก็ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ได้ศึกษา ความเลวความชั่ว ในโลกนี้มีทั้งชั่วทั้งดี ขอให้ตัวทุกคนมีเวลาให้กับตัวเองอย่าตัดสินว่าผู้ชายเลวหมด ผู้ชายชั่วหมดนะคะทุกคน ผู้ชายดีๆก็มี อันนี้พี่นีก็จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆคน พี่นีก็ขอฝากฝังวิดีโอคลิปของพี่นีมันเป็นชีวิตสุดท้ายของพี่นีที่จะทำ YouTube นะคะเพราะว่า สุขภาพพี่นีก็ไม่แข็งแรงเนาะ งานสุดท้ายได้ก็คือว่า ไปทำ YouTube ก็ขอให้ทุกคนดูคลิปของพี่นีที่พี่นีจะได้มีรายได้จากตรงนี้นะคะ เพราะว่าการไปขอไปเบียดเบียนคนอื่นทุกชีวิตไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าใครเขาต้องทำงานเขาได้เงินมาจากแรงหยาดเหงื่อแรงงานเขาทุกคนเราเอาของเขายามที่เราจำเป็นนะคะ อย่าไปหวังงกเอาของเขาเพราะว่าเหนื่อยนะคะ ทุก มันจะต้องมี วันอะไรนี้เรา เอาตอนที่เราทุกข์ เราจะไปฉวยโอกาส ความที่เราซื่อ เทวดามองเห็นคนที่ ทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางไหนเราเคยช่วยเหลือกันมา ชาตินี้ยามที่เราตกทุกข์ เขาก็วิ่งมาช่วยเราโดยที่ว่า ปาฏิหาริย์ชีวิตของพี่นีมีปาฏิหาริย์ก็คงจะเป็นบุญเก่าของพี่นีที่ได้สร้างทำกับคนที่เขาเดินมาช่วยพี่นีคนที่ทำให้พี่นีเจ็บชาติที่แล้วคิดแต่ว่าเขาเราทำกับเขาไว้เขามาทวง เราก็ ใช้เวรใช้กรรมของเราไป เรายังมีชีวิตอยู่เราก็สู้ของเราไป แล้วเราก็สู้แบบระวังตัว สู้แบบอย่าไปเอารัดเอาเปรียบคนแล้วก็อย่าให้คนมาเอาเปรียบเราเราก็ดู ประสบการณ์ที่เราผ่านมามันก็เป็นบทเรียนของชีวิต เราก็ย่างเดินเข้าไป ด้วย สติ นะคะ แล้วก็ระวังนะคะ แล้วก็ อย่าเอาเปรียบคนนะคะ คือว่า เราเอาตอนที่เราจำเป็นเราขอ พอเรา ออกได้เราก็ขอบคุณเขา ถึงแม้ว่าเขาไม่ต้องการสิ่งดีๆ เก็บไว้ในใจ สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ